เรียนรดต้องเกณฑ์ทหารแนวคิดที่อาจเปิดช่องให้ขบวนการทุจริตเกณฑ์ทหารหาผลประโยชน์ เปิดงบประมาณจ่ายทหารเกณฑ์ต่อปีเกือบหมื่นล้านนำไปสู่ข้อเสนอเป็นทหารตามความสมัครใจ เทียบเคียงนโยบายผู้สมัครผู้ว่ากทมแก้ปัญหาคนเร่ร่อนคนไร้บ้านในพื้นที่สาธารณะเกือบ สามพัน คน
Et le
นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสระบุไม่อยากเห็นสงครามเป็นแนวทางแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและต้องการเสริมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับไทย
สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ ขณะนี้ยังยืนยันว่าเป็นแนวคิดอยู่นะคะ แต่ก็เป็นการเปรยแนวคิดแบบเสียงดังๆค่ะสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก ที่บอกว่าต้องการให้นักศึกษาวิชาทหารหรือรอดอเข้าสู่กระบวนการเกณฑ์ทหารด้วย บอกว่าที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ชายไทยจำนวนมากต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการเป็นทหารเกณฑ์นะคะ ด้วยการเข้าเรียนในหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารหรือรอดอและบอกว่าแสดงความเป็นห่วงนะคะว่าจำนวนทหารเกณฑ์ในอนาคตอาจจะลดน้อยลง แต่เมื่อผู้ชายไทยจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการเป็นทหารเกณฑ์ ก็อาจจะเกิดคำถามตามมานะคะว่า ถ้ามีกระบวนการแบบนี้จะยิ่งทำให้เกิดช่องโหว่ในการทุจริตเพื่อการเข้าสู่กระบวนการทหารเกณฑ์หรือไม่ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
ถ้าอยากอยากเรียนนักศึกษาเป็นทหารเหรอก็เรียนแล้วก็ถึงเวลาตรวจเลือกทหารก็มาตรวจเลือกด้วยนะ แล้วก็จะเป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่ดูที่ว่าจะจะมากเหมือนเดิมไหมอันที่หนึ่ง
หากเรียนรอดอแล้วยังต้องเกณฑ์ทหารคงเดาได้ไม่ยากว่าคนเรียนรอดอจะลดลงหรือไม่ เพราะความเห็นของผบ.ทบ.ส่งสัญญาณค่อนข้างมั่นใจว่าเหตุผลของชายที่เรียนรอดอส่วนหนึ่งเพราะไม่ต้องการเกณฑ์ทหาร แต่ปัญหาที่อาจตามมาจากแนวคิดนี้คือการทุจริตการเกณฑ์ทหารที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งจนแทบจะเป็นเรื่องเคยชินจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ ชายคนนี้คือหนึ่งในผู้ที่เคยจ่ายเงินให้กับผู้ที่อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สัสดีเพื่อหลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร ข้อมูลที่เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังสะท้อนว่าการทุจริตน่าจะทำเป็นขบวนการและมีคนในเครื่องแบบหลายคนร่วมมือกัน เมื่อตกลงจ่ายเงินค่าดำเนินการ สองหมื่น บาทผู้อ้างตัวเป็นสัสดีก็จัดการทุกอย่างให้
เขาก็จะให้ ทะเบียนบ้านมา เพื่อที่จะให้เราอะย้ายไปอยู่ในเขตนั้นเหมือนเขาเตรียมทะเบียนบ้านไว้ พอเราได้มาเราก็ไป ย้ายไปย้ายออกแล้วทางเขาก็คือจะไปย้ายเข้าแล้วก็เตรียมอะไรให้เราเอง
ให้
ใช่เขาจดใส่กระดาษมาให้ว่าเป็นที่นี่
อ่า
เราก็คือไปย้ายออก แจ้งย้ายเข้าทะเบียนบ้านคือตามนั้นไปเลย
อ่า
อืมพอถึง
แล้วเวลาย้ายเข้าเนี่ยมันต้องมีเจ้าบ้านมีอะไรมา มาเซ็น
ทาง ทางเขาเป็นคนทำให้หมดเลยครับเราแค่ แจ้งย้ายออกว่าจะไปที่ทะเบียนบ้านนี้เท่านั้น
อืม
อืมแต่พอถึงตอนที่อ่าทุกคนไปนั่งรวมกันเพื่อที่จะรอจับใบดำใบแดงเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาขึ้นมาบนเวทีแล้วก็บอกว่าอ่า เขตเนี้ยปีนี้จะรับ สิบคน
สิบคนเองเหรอคะ
รับประมาณสิบคนใช่คือปกติคือถ้าเข้าใจไม่ผิดปกติเขตหนึ่งมันจะรับประมาณสักร้อยคน อืมแต่ว่าเขตเนี้ยรับสิบคนแล้วเขาบอกว่าอ่าแต่ว่าเหมือนมีคนที่มาสมัครเขตเนี้ยเหมือนคนที่มีหมายเลขมาที่เขตเนี้ยจะมีประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยคนนะ อืมแล้วเขาก็บอกต่อว่าแต่ว่า อ่าแต่พวกเราก็โชคดีเพราะว่าที่จะรับสิบคนเนี่ยก็มีคนมาสมัครครบแล้วทั้งสิบคน อืมฉะนั้นอ่าที่เหลือก็คือไม่ต้องจับใบดำใบแดงแล้ว
ภาพที่เห็นในวันเกณฑ์ทหารทำให้ชายคนนี้มั่นใจว่าการทุจริตมีการดำเนินการที่เตรียมการไว้อย่างเป็นระบบ และผู้ใช้บริการมักเป็นกลุ่มคนมีฐานะ
เจ้าหน้าที่เขาก็น่าจะรู้รู้กันในวงอะครับว่าเหมือน เหมือนเขาก็คงคิดไปเลยกำหนดว่าอ่าปีเนี้ยจะเอาเขตนี้เป็นหลักให้เขตเนี้ย มีคนมาสมัครกันเยอะๆแล้วก็รับน้อยๆอะไรเงี้ย เหมือนใครที่แบบอ่ามีคนมาขอให้ช่วยก็ก็เอามารวมกันมากองรวมกันที่เขตเขตนี้ไปเลยจริงๆถ้าเกิดอ่านั่งดูแบบหน้าตาแต่ละคนแล้วถ้าเกิดเทียบกับ ที่เคยไปผ่อนผันเนี่ยรู้สึกว่าอ่าที่ที่เขตเนี่ยที่มารวมกันรู้สึกทุกคนก็ดูดีมีฐานะเหมือนกันนะ ก็ดูแบบน่าจะแบบมีตังกัน
สอดคล้องกับความเห็นของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนที่ต้องการให้แนวคิดเรียนรอดอแล้วต้องเกณฑ์ทหารเกิดขึ้นเพื่อกำจัดช่องว่างนี้
คือมันเป็นการถามต่อ คนที่มีโอกาสในสังคมครับ
ครับ
เป็นการถามต่อคนที่มีโอกาสในสังคมว่า คนที่มีโอกาสในสังคมทั้งหลายเนี่ย ทำไมเราถึงจะต้องวิ่งเต้นแล้วก็หลีกเลี่ยงจากเรื่องการทำหน้าที่
อืม
ทำไมในเมื่อเราเป็นคนที่มีโอกาสในสังคม เราจะแชร์ความรู้สึกต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแชร์ความสามารถต่างๆต่อสังคมบ้างจะได้ไหม
ครับ
ไม่ใช่มาฝึกทหารมาฝึกวิชาทหารมาฝึกรดเนี่ยที่เราเรียกว่าฝึกรดเนี่ย
ครับ
มาฝึกปากก็บอกว่าที่มาฝึกเนี่ยเพราะว่าอยากเป็นทหาร ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อ่ะ
ครับ
กลายเป็นอีกเป็นเป็นตรงข้าม
<laughs> คำถามคือความตั้งใจลดความเหลื่อมล้ำจากการเกณฑ์ทหารด้วยการทำให้ชายไทยทุกคนไม่ว่าจะรวยหรือจนจะเรียนรอดอหรือไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์จะเป็นจริงได้หรือไม่ เมื่อหนทางทุจริตหลบเลี่ยงการเป็นทหารยังมีช่องทางทำได้ไม่ยากหากมีเงิน หรือที่สุดแล้วอาจต้องกลับไปเริ่มต้นที่คำถามแรกจำเป็นแค่ไหนที่ชายไทยทุกคนต้องรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหาร วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน
สำหรับแนวคิดที่จะให้รอดอที่ผ่านหลักสูตรแล้วเข้ามาสู่กระบวนการการเกณฑ์ทหารอีก เรื่องนี้ทางสำนักวิจัยอย่างสยาม Intelligence Unit แสดงบทความไม่เห็นด้วยนะคะ เขียนออกมาแล้วก่อนหน้านี้โดยมีข้อมูลยืนยันค่ะ ว่าเมื่อเทียบจำนวนทหารไทยเฉลี่ยต่อประชากร หนึ่งพัน คน พบว่ามีจำนวนสูงกว่าทหารค่าเฉลี่ยในประเทศมหาอำนาจนะคะ และตั้งคำถามด้วยถึงงบประมาณที่ใช้กับทหารเกณฑ์ในประเทศไทย ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
เราคือหนึ่งใน หกสิบห้า ล้านคน เราอาจเป็นลูกของแม่บางคน ที่คุณไม่รู้จัก เรามีความรู้สึก เหมือนกับคุณทุกคน แต่ไม่มีความรู้สึกใด จะหยุดยั้งสำนึกที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดได้
คลิปโฆษณาสามชุดจากกองทัพบกนำเสนอภาพลักษณ์การเป็นทหารของประชาชนทั้งการปกป้องอธิปไตยแนวชายแดนการรักษาความปลอดภัยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติสะท้อนความจำเป็นที่ชายไทยต้องเข้ามารับใช้ชาติด้วยการเป็นทหาร แต่อีกด้านหนึ่งคลิปนี้ก็ถูกตั้งคำถามจากนักวิจัยที่เผยแพร่บทความในเว็บไซต์วิเคราะห์ข่าวสยามอินเทลเจนซ์มองว่าตัวเลขชายไทยสมัครใจเป็นทหารที่เกินความต้องการของกองทัพหลายปีที่ผ่านมาก็ไม่มีความจำเป็นต้องบังคับเกณฑ์ทหารอีก
เรามีความ
เราทำอะไรที่เราถนัดแล้วก็รับใช้ชาติได้ด้วยดีไหมอย่างเช่นการเป็นนักกีฬาหรือว่าอย่างตอนน้ำท่วมเนี่ยผมรู้สึกว่าคนไทยแบบออกมาช่วยกันเยอะมากเรื่องจิตอาสาคือมันมีกลุ่มจิตอาสาต่างๆเนี่ยอยู่แล้วด้วย ผมเลยคิดว่าควรจะเอาการทำงานเพื่อสังคมการเป็นนักกีฬาเนี่ยหรือว่าการฝึกรอดอเนี่ยเข้าไปอยู่ในวิชาเป็นวิชาเลือกแล้วก็ให้ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยเปิดโอกาสให้ทัดเทียมกันเข้าไปเลือกฝึกเอา ควรจะเป็นทางเลือกให้คนเข้าไปฝึกแล้วก็เราก็ต้องมีกำลังสำรองทีนี้แรงจูงใจก็คือผมคิดว่าคือเราควรจะก้าวไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วคือเลิกใช้แรงงานราคาถูกครับก็คือใครเป็นทหารก็ ให้เงินเดือนดีๆคือไม่ใช่ว่า เงินเดือนเจ็ดแปดพันแปดเก้าพันแล้วไปเสี่ยงตายไม่ใช่คือไปฝึกให้เขาเก่งแล้วก็ให้เงินเดือนเขาให้ค่าตอบแทนเขาให้คุ้มคือผมว่าเราเราหมดยุคใช้เรียกว่าเชิงปริมาณแล้วคือต้องไปยุคคุณภาพแล้วประมาณนั้นครับ
สถิติการเกณฑ์ทหารที่เว็บไซต์สยามอินเทลเจนซ์รวบรวมไว้ สาม ปีย้อนหลัง จะพบว่าเพิ่มขึ้นถึงหลักแสนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แบ่งเป็นกองทัพบกมากที่สุดเกือบ แปดหมื่น คน ที่เหลือเป็นกองทัพเรือ กองทัพอากาศ กองทัพไทย สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เมื่อคำนวณงบประมาณที่ต้องจ่ายให้ทหารเกณฑ์หนึ่งคน เฉลี่ยเดือนละ สี่พัน บาท บวกค่าครองชีพอีก สี่พัน บาท รวมเป็น แปดพัน บาทหากต้องจ่ายให้ทหารเกณฑ์หลักแสนคนต่อเดือนจะมากกว่า แปดร้อย ล้านบาท และในหนึ่งปีต้องใช้งบประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาท งบประมาณอาจไม่สามารถวัดความคุ้มค่าได้โดยตรง แต่เมื่อเทียบสถิติจำนวนทหารไทยต่อจำนวนประชากร หนึ่งพัน คน จะพบว่าสูงกว่าประเทศอย่างสหรัฐ อังกฤษ เยอรมนี อินโดนีเซีย และญี่ปุ่น อาจสะท้อนการจัดการกำลังพลที่ต่างกันระหว่างไทยกับประเทศมหาอำนาจ ข้อมูลที่นักวิจัยสยามอินเทลเจนซ์รวบรวมจากข่าวย้อนหลังจากการจัดอันดับกองทัพไทยโดยเว็บไซต์ในต่างประเทศเสนอเป็นบทวิเคราะห์ว่าไม่จำเป็นต้องบังคับเกณฑ์ทหารดูเหมือนจะขัดแย้งกับที่กองทัพมีแนวคิดให้ชายไทยเกณฑ์ทหารแม้จะผ่านหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารหรือเรียนรอดอแล้วก็ตาม
พอไม่พอของหน่วยงานทหารเนี่ยชี้แจงได้ไหมว่าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณต้องเกณฑ์แสนหนึ่งเนี่ยคุณเอาแสนหนึ่งไปทำอะไรบ้าง คือผมว่าอันนี้ต้องชี้แจงให้ประชาชนทำความเข้าใจว่าแสนหนึ่งทำอะไรบ้าง แล้วก็ เรื่องพอไม่พอเนี่ยผมไม่ไม่กังวลนะเพราะว่าคุณดูอย่างโรงเรียนสอบสอบโรงเรียนในสิบในร้อยเนี่ยคนสอบกันเกินทั้งนั้น แสดงว่ามีคนต้องการจะเป็นทหารเยอะ ใช่ไหมครับเส้นเข้าตำรวจทหารเนี่ยข่าวเยอะแยะคือมีคนอยากจะเข้า แค่นี้เองคือผมคิดว่าไอ้เรื่องความไม่พอนี่ไม่น่าเกี่ยวครับ
เหมือนกับคุณทุกคน
แม้บางประเทศยังคงการเกณฑ์ทหารไว้ทั้งเกาหลีใต้ กัมพูชา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ สะท้อนว่ากองทัพยังเป็นเสาหลักหนึ่งของทุกประเทศ
แต่ไม่มีความรู้สึกใด จะหยุดยั้งสำนึกที่จะทำ
แต่สถิติที่บ่งชี้ว่าไทยไม่ได้มีกำลังพลน้อยกว่าประเทศอื่นเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร และยังมีผู้สมัครใจเป็นทหารแต่ละปีมากกว่าจำนวนที่กองทัพต้องการถึงสามเท่า อาจทำให้การบังคับเกณฑ์ทหารถูกมองว่ามีเหตุผลอื่นมากกว่าการเพิ่มกำลังพลวราวิชิมณี ไทยพีบีเอส รายงาน